พี่น้อง บอสบอยศิริชัยลาวก็ได้โพสต์รูปบรรยากาศบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง เมื่อสายฝนสร่างชาลง บรรยากาศตอนเช้า สายฝนโปรยปรายชุ่มฉ่ำ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวสดชื่นเมื่อเจอสายฝน ฮีลใจที่โนนสแบง พี่น้อง บรรยากาศสวยงามคักพี่น้องจ้า โล่งกว้างใหญ่หลังฝนตกพี่น้อง สวยสดใสที่สุดเลย แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง ยายนิวก็ขออนุญาตบอสบอยอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้องจ้า ท่านนี้ก็ว่า เย็นชุ่มฉ่ำ สวยอลังการมากค่ะบอสบอย บรรยากาศชุ่มฉ่ำไปเลย บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย กว้างใหญ่ สวยสะอาดตาค่ะพี่น้องจ๋า บอสเอาน้องแฝดมาวิ่งเล่นเลย จะได้ไม่เหงาไม่เงียบจ้า มีความสุขมากๆ นะคะ รวยๆ ปังๆ ดังทะลุโลกสามโลกไปเลยค่ะ ฝนตกบรรยากาศดีมากเลยค่ะ สดชื่นชุ่มฉ่ำ น่ารักที่สุดเลย สดชื่นโล่งโปร่งสบายครับ สดชื่นจริงๆ บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยกว้างใหญ่มาก ชอบบรรยากาศหลังฝนตกมากค่ะ อาณาจักรกว้างใหญ่มากจริงๆ หลังฝนตกบรรยากาศดีมากค่ะบอส ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บอสบอย ซอแอน ฝนตกดีดีจ้า ปีนี้สวยงามอลังการมากค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ บ้านสวยๆ เนาะพี่น้อง สวยงามค่ะ บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยกว้างใหญ่ บรรยากาศสดชื่นสดใสหลังฝนตกพี่น้องจ้า บรรยากาศดีมากจริงๆ ค่ะ บ้านก็สวย ฝนมาเร็วครับ ปีนี้ฝนตกคักอีหลีพี่น้อง เห็นเพิ่นว่าฝนตกคัก บางที่ก็น้ำท่วม ร่มรื่นชุ่มฉ่ำเย็นสบายไปด้วยสายฝนกันด้วยจริงๆ สดชื่นจ้า บรรยากาศบ้านพักสวยงาม หมอลำใจเกินร้อย หนึ่งในใจเสมอ หมอลำใจเกินร้อยสุดยอดมากจริงๆ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ บรรยากาศดีสุดยอด เอาความสดชื่นเข้าไปเยอะๆ เลยค่ะ ปีนี้ฝนตกดีคักจ้า สดชื่นยามเช้าค่ะ สวัสดีทักทายและส่งกำลังใจให้นะคะ บรรยากาศดีมากจริงๆ ค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ ตอนเช้าสุดยอดมากจริงๆ สถานที่กว้างขวางสะดวกสบายรับทรัพย์ครับ ฝนตกดี ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บอสบอย พร้อมทั้งทีมงานทุกคน บรรยากาศดีสุดยอดมากจริงๆ สวยงาม บรรยากาศดี น้ำเยอะมากปีนี้สุดยอดมากจริงๆ ฝนตก ฝนตกดีคักพี่น้องจ๋า ปีนี้เพิ่นว่าสถานที่จริง สวยงามจริงๆ ไปมาแล้วค่ะ บ้านน้องบอย สวยงาม น่าอยู่มาก คนเก่งรักนะคะ น้องบอย อุบลฝนตกบ่ทันเซาอยู่ว่าซั่นพี่น้อง ทางอุบลเพิ่นก็ว่าฝนตกพี่น้อง ดูแลสุขภาพ เทคแคร์ร่างกายเด้อ ฝนตกพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเฮงๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้อง มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย